วันนี้กบมีแหนมปีกไก่ทอดทำง่ายมากๆเลยนะ แต่ต้องใช้เวลาทำหนึ่งวัน ก็เริ่มต้นจากปีกไก่กลางนะคะ เอามาล้างให้สะอาดหมดเมือกเลยนะ หมดเมือกคาวเนื้อสัตว์แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ เสร็จแล้วกบก็จะบั้งด้านหลังของปีกไก่ หนึ่งเส้น อันนี้มองไม่เห็น จะบั้งไว้ เนาะ เพื่อให้เวลาเราหมักเนี่ย ซอสหมักเนี่ยมันจะเข้าซึมได้ง่าย แล้วก็มันก็จะสุกเร็วด้วยนะคะ ขั้นตอนการหมักง่ายมากๆเลย กบจะไปซื้อข้าวเหนียวมาจากตลาดถุงหนึ่ง ห้าบาท นะ แล้วก็กระเทียมสับ ถ้วยหนึ่ง นะคะ เกลือสองช้อนโต๊ะ นะ แค่นั้นเลย ขยำเข้าด้วยกัน ขยำ ขยำ ขยำจน จนข้าวเหนียวเนี่ยเกาะ ไก่ทั้งหมด เอาใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ไล่ลมออกให้หมด มัดไว้ วางไว้ข้างนอกนะคะ อุณหภูมิห้อง หนึ่งวันเต็มๆนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาเฉพาะปีกไก่ออกมา ข้าวเหนียวอะไรกระเทียมไม่เอาเลยนะ รูดๆๆออกมา แล้วเราก็จะเอาเจ้าปีกไก่เนี่ยโรยด้วยแป้งทอดกรอบนิดนึง เวลาทอดแล้วมันก็จะมีความตึงผิว สวยๆอย่างนี้นะคะ กบก็จะตั้งน้ำมัน เจียวกระเทียมก่อน ตัวนี้ เจียวเจียวเจียวพอแป๊บนึง ใส่ พริกขี้หนูสวน ใบมะกรูดลงไป นะคะ เจียวต่อจนเหลือง ตักออกทั้งหมดนะ กรองน้ำมัน เอาน้ำมันตัวนั้นน่ะ ใช้ในการทอดไก่ ไก่เนี่ยเราจะโรยแป้งทอดกรอบนิดนึงนะ แล้วก็เอาลงทอด นะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว เพราะนั้นไก่จะมีความหอมของสมุนไพรด้วย นะคะ ทานคู่กับ ขิงอ่อน หอมแดง แตงกวา ถั่ว อร่อยไปเลย อืม ไก่ของเราจะสุกถึงเนื้อในนะ มีความหอมของแหนม มีความเปรี้ยวอ่อนๆ อร่อยมากๆเลย ลองทำดูนะ ทำได้ง่ายๆที่บ้าน